สวัสดีค่ะ มื้อนี้ย่าจ๋าพาสิพามาชมสวนเนาะค่ะเนาะมาเสียหญ้าสวนไหมคะพี่น้องเสียหญ้าออกจากผัก เรื่องหม่องที่พักของย่าจ๋า ที่พักหม่องนั่ง หม่องนั่งกินข้าวกินอาหารค่ะพี่น้อง ไปสิพาไปชมสวนกันเนาะ ไปสวน โอ้ย อันนี้ผักบุ้งค่ะผักบุ้งย่าจ๋าตัดออกแล้วนี่เอาฝุ่นใส่เอาปุ๋ยใส่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกค่ะกำลังสิเกิดขึ้นอีก ผักบุ้งพอได้กินแล้วค่ะพี่น้องปีนี้ อันนี้เป็นผักอัน ผักของฝรั่งเป็นคือจังอัน เป็นคือคะน้าไหมคะพี่น้องนี่เฮาเก็บเอาใบมันนี่เนาะนี่เก็บเอาใบเอาก้านมันนี่ไปผัดค่ะพี่น้องนี่ นี่ล่ะนี่ เฮาเก็บเอาไปผัด ค่ะพี่น้องคือคือผักคะน้าเลยค่ะพี่น้องมันเป็นผักของพวกฝรั่งค่ะ นี่แหละ นี่ เก็บเอาใบมันสิค่ะพี่น้อง เก็บเอาบ่บ่บ่ให้มันได้แก่ถิ่มซื่อๆพี่น้อง เนี่ย มีอันไอ มีวิตามินหลายค่ะนี่ นี่ค่ะ เก็บเอาไปผัดหรือเฮาไปอันห่อเมี่ยงกินก็ได้ ไปนึ่งใส่ปลา อันนี้ต้นนี้ก็สิเป็นอันใบอัน หัวกะหล่ำน้อยไหมคะนี่พี่น้อง มันทีกันย่าจ๋าสิได้เอาออกใหม่อยู่ ได้เอาออกออกอีกอยู่นี่ นี่พามาเบิ่งผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันงามคักค่ะพี่น้อง วันนี้ ไปย่าจ๋านี่มื้อนี้ย่าจ๋าสิแปะผักอัน สิแปะผักกาดเทียน อันนี้ก็แม่นผักหมค่ะผักหมบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ นี่เขาเอิ้นสเปียนอตอยู่นี่ อันนี้ก็แม่นเป็นผักซี่ล้อมบ้านเฮาค่ะพี่น้องบ่ ต้นผักซี่ล้อมผักซี่ล้อมบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ งามมันงามคักนะ กินกับลาบกินกับป่นกับแจ่วบองก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ย่าจ๋ากำลังสิก้าผักซี่อีกผักซี่หอมป้อม นี่ผักแป้นค่ะพี่น้อง กระเทียมย่าจ๋าเอาไว้เอาอันหมากมัน เอาเป็นหัวน้อยก้าต่อไปอีกค่ะพี่น้องเฮาสิบ่ได้ไปซื้อหัวกระเทียมเนาะนี่ ดอกมันนี่เป็นนี่ดอกกระเทียมปลูกได้อีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ปลูกได้อีกเอาดอกมันไว้ก็คือเอาเม็ดเอาหมากมันล่ะค่ะพี่น้องนี่ มานี่ก็สะระแหน่ อันนี้ก็ผัก ผักใบใหญ่ผัก บ้านเฮาเป็นเด็กน้อยเอิ้นว่าผักตากง ผักตากงเอามาค้ำตาแหมเอาป้องมันมาค้ำตาเล่นแหมค่ะพี่น้องนี่ ผักใบใหญ่ อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง นึ่งใส่ปลาแซ่บ ต่อมานี่ก็เป็นผักคาวทองจ้ะนี่ผักคาวทอง ตัดให้ไปให้น้องสาวนำตัดไปให้เพื่อนข้างบ้าน นี่ก็สะระแหน่ คุณพี่น้องสะระแหน่ไทยเฮาเด้อค่ะพี่น้องใบบ่มีขนเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้มันถูกน้ำเกลือนี่มันเลยตาย ถูกน้ำเกลือมันเลยตายลง นี่หมากเวียนแบยาจ๋ากำลังสิสุกแล้วค่ะพี่น้องพุ่นน่ะดกคักบ่พุ่น เวียนแบ พุ่นน่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวคันมาสุกนี่ดำก่ำคึกมึกเลยเด้อค่ะพี่น้อง อาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมสวนเนาะ นี่ก็หมากโบลแบใหญ่ยาจ๋าซื้อมาปลูก เพิ่งปีนี้กำลังสิมีหมากแหน่ปีหน้าก็คือสิมันขึ้นมาหลายง่าอยู่ปีหน้าก็คือสิหลายหมากอยู่ดอกค่ะ หมากรุ่นใหญ่ๆนี่ค่ะพี่น้อง จ้ะ นี่อันนี้เป็นหัวอัน อันนี้ลืมชื่อ <laughs> เป็นหัวเป็นคือหัวผักกาดของฝรั่งค่ะพี่น้อง อันนั้นก็บักเขือเทศกำลังสิเป็นหมากกำลังสิดกกำลังสิติดหมากค่ะพี่น้องนี่ นี่บัดนี้นี่ยายจ๋าสิให้เบิ่งอันนี้นี่ นี่คะน้าน้อยยายจ๋าเฮาก็แปะเฮาก็แปะคะน้าค่ะพี่น้องนี่ กำลังสิอันขึ้น ถั่วปีนี้ถั่วยายจ๋าบ่ปานใดนี่ได้ถั่วบ่กี่เครือค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งเนาะ <coughs> นี่ค่ะนี่ถั่วอันนี้ถั่วขาวก่ำ อันนี้ถั่วขาวนี่ขึ้นข้างปีนี้คือสิแม่นย้านได้เอาแต่แนวมันล่ะค่ะพี่น้อง นี่มาเบิ่งนำกันบัดนี้ นี่ผักแมงลักค่ะพี่น้องผักอีตู่ผักอีตู่บ้านเฮานี่ กำลังงาม เห็นน้องเพิ่นโทรมาเพิ่นอยากได้อยู่เดี๋ยวสินัดเพิ่นมาเอาจักมื้ออยู่นี่ บัดนี้ก็มานี่ก็บักสะกวดมักบวบหมากสะกวดพุ่นเอาดกดกค่ะพี่น้อง มักบวบมักบวบฝรั่ง ต่อมาก็นี่คะน้าค่ะ <laughs> คะน้าถอนให้น้องเพิ่นบ่ทันเบิดพุ่นก็สองส้นนี่ก็สิได้อยู่ดอกค่ะ ได้อยู่ดอกเป็นกำใหญ่เติบอยู่พุ่นน่ะ พุ่น งามค่ะพี่น้องต้นใหญ่งามเลยค่ะ อันนี้ก็ผักแมงลักอีกแปลงหนึ่งค่ะผักอีตู นี่ค่ะพี่น้อง นี่ปาดขายไปเข้าเจ้าได้แน่แล้วนี่ <laughs> ไปไปทางนั้นอีก นี่ก็ผักหอม ผักหอมก็ซุ่มถอนไปแล้วก็ถอนไปขายนำกันกับคะน้าล่ะค่ะพี่น้องพุ่นนะเบิ่งต้นเบิ่งต้นหอมดูค่ะพี่น้องเบิ่งต้นหอมงามคักบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพียงแอวเพียงแอว พุ่นน่ะพี่น้องเพียงแอว ย่าจ๋าอีหลีเด้ นี่ก็คะน้าค่ะ คะน้าค่ะพี่น้องนี่ หมดแล้วพุ่น คะน้าผัดกรอบดีค่ะพี่น้อง จ้านี่คะน้า คะน้าค่ะคะน้าค่ะ ย่าจ๋าพามาทั่วสวนนะคะเนาะมาทั่วสวนมาทั่วสวน อันนี้ก็แม่นทั่วทั่วลันเต่าค่ะพี่น้อง จ้านี่ทั่วลันเต่า นี่เป็นทั่วลันเต่าค่ะ นี่ ดอกไม้หลายอันหลายอย่าง อันนี้ อันนี้คือเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นหญ้าตั๊กแตนล่ะค่ะพี่น้องนี่ ยอดอ่อนๆเพิ่นนี่ก็เก็บกินได้ดอกเพิ่นก็กินได้แล้วก็หอมหอมค่ะพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระพอดียายจ๋าสิเด็ดเอาดอกไม้ล่ะไปใส่แก่กันไปใส่ ห่านพระไปใส่หิ้งพระค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ สวยสวยงามค่ะพี่น้อง หอมหอมแหมค่ะหอม หอมมันอ่อนหอมคืออันน้ำหอมนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ปีหน้ายายจ๋าสิมาปลูกหลายๆอยู่ ปีนี้ปลูกสองสองฝากฝั่งนี่ค่ะ สองฝากฝั่งทางเข้าสวนนี่ค่ะพี่น้องนี่ อันนึง นี่ นี่ยายจ๋าเอามาปลูกอันนี้ไว้นี่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่มองเข้าสวนยายจ๋า นี่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะมองเข้าสวนยายจ๋า นี่สิเฮ็ดเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋ามีกำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ